สวัสดีครับ น้องที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์กล่องกระดาษนะครับ สิมาส่งลูกนกไปทางศรีสะเกษนะครับผม กล่องกระดาษ ส่งลูกนกไปทางศรีสะเกษ ให้อาจารย์ทั้งพระอาจารย์ทางศรีสะเกษนะครับ เพิ่นสั่งจองลูกนก มื้อนี้ก็สิได้มานำส่งให้เพิ่นนะครับผม ลูกนกก็กินอาหารเก่งแล้วนะครับ กินอาหารเก่งแล้ว แข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม ช่วงบ่ายๆ นะครับ รถเขาเจ้าวิ่งมา เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งครับผม ตอนขึ้นรถเนาะ ครับผม ครับผม ทำการจับใส่กล่องนะครับ จับใส่กล่อง 02 ครับ ครับผม ครับผม รถก็เลยมาถึงแล้วนะครับ